สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ไปย่างหลังบ้านมาไม้งามงามพี่น้อง ดอกอันช่วงอันหน้าร้อน งามคือหยังนี่เหลืองฮ้ยงามย่างหลังบ้านพี่น้อง บ้านย่างหลังบ้านเล่น ไปเก็บอัน หาเบิ่งผักกัน ไปเบิ่งผักอันที่เอาอัน กระเทียมป่ามาเคยปลูกไว้พี่น้องไปย่างไปเบิ่งซื่อๆบรรยากาศดีย่างเล่นเพื่อได้ผัก มาออมช่วงนี้กำลังกินผักป่าพี่น้องเออลมวีวีอยู่บ้านพี่น้องเออเห็นแต่หลังคาหลังป่าทางไปเก็บเห็ดก่อนนี่ล่ะโอ้ยแดดแดดพี่น้องแสงบ่ได้มาย่างพามาย่างอันยังลมอยู่พี่น้องย่างเล่นหลังบ้านได้กระตาเห็นหยังก็ผักหยังก็เก็บเอาพี่น้องบ้านพาพี่น้องพาไปย่างเล่นนำกันพู้นป่าเห็ดก็อยู่ทางพู้นพี่น้องพู้นจ้ะป่าเห็ดเห็นบ่ซะพู้นป่าเห็ดแต่บ่บ่ทันได้มีดอกเห็ดพี่น้องรอสักพักพู้นล่ะรอสักเดือนหน้าเดือนฮื้อพี่น้องมาเบิ่งอันที่กระเทียมที่อันข้อยเอาอันมาปลูกไว้นำหั้นพี่น้องน้ำมันท่วมตั่วฝนตกน้ำท่วมเลยเข้าไปบ่ได้สงสัยสิตายเบิดเบิ่งทรงบ่รู้ว่าฝนตกแล้วน้ำท่วมจั่งซี้พี่น้องอื้อพาไปเบิ่งบ่ได้ซ้ำน้ำท่วมเบิดแต่ว่ามันก็บ่เน่าพี่น้องมันเป็นอันอยู่หลังบ้านนี่ล่ะบนบ้าน เห็นแต่หลังคาทางแถวหมู่บ้านมันอัน อันนี้ฝนตกแต่ว่าหัวมันยังยังอยู่พี่น้อง หัวมันยังยังอยู่อือกระเทียมเอามาอั่นปลูกไว้ได้เป็นได้คนได้อยากได้กินต่อไปย่างเล่นหลังบ้านพี่น้องมาเบิ่งอั่นผักหอมป่าอันนี้ป่าพี่น้องสิเอาหญ้าพันสิงโตพี่น้องไปออมนี่หมู่เพิ่นว่าเอามาให้นำแหน่เด้อว่าซั้นจะไปให้เขาเจ้าพร้อมบ่เอาอยู่ใกล้หนทางพี่น้องหมูหมาหลายพอดีงามงามอันนี้มันทันได้แก่ปานใดพี่น้องทันได้เกิดดอกนะทันได้เกิดดอกเหลืองลองเอาไปอั่น แบบนี้พอดีแซ่บพี่น้องหัวมันมันไปล้างดีดี อันนี้บ่มีป่าอิหยังดอกพี่น้องเป็นป่าอัน ไกลอยู่ บ่ได้อยู่ในเมืองในหยัง อืม หมูหมาเป็ดไก่บ่ได้เข้ามาอันนี้ดอก แบบนี้ล่ะพอดีกินนี่มันทันได้เกิดดอกอัน อืม ทันได้เกิดดอกอัน อันนี้ปานใด ดึงบ่ได้พี่น้องต้องเอามีดต้องเอาแนวมาอัน อันนี้เอา อืม บ่อึดทางข้อย สี่รอบนำแหน่ให้หมู่ ใบมันสิเริ่มใหญ่ล่ะ สิไปอั่น ลวกแช่ไว้ หญ้าพันสิงโตพี่น้อง ดอกมันจักหน่อยนี่เหลืองเต็มอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่เบิด มันเป็นดอกกัน เก็บเอาไว้ก่อนนำแหน่ก่อน สีใบอ่อนอ่อน หมู่ว่าเก็บมาให้แหน่เด้อว่าซั้นตัวอั่น บ่ได้อั่น บ่ได้อยู่ในเมืองในหยังว่าซั้น อืม เก็บเอากำลังอ่อนอ่อนพี่น้อง ฝนตกรำใส่พี่น้องก็เลยอั่นเดี๋ยวไปล้างแช่น้ำดีดีก็แซ่บดอก เก็บอันหญ้าพันสิงโต ใบ เหลือเอาใบเขียวเขียวนี่พอดีแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้องขมไปลอยคือผักขี้เหล็กนี่ล่ะ ผักชีล้อมหญ้าพันสิงโตอันนี้ผักชีล้อมพี่น้องนี่ อันนี้ผักชีล้อมอันนี้หญ้าพันสิงโตนี่ อืม แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่หัวมันแบบนี้ล้างออกได้ดี พี่น้องข้อยเก็บเอานำร่องน้ำจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันจั่งบ่อั่น อืม หมูหมาเป็ดไก่บ่ได้มาอั่น อันนี้ น้อยน้อยแล้วพอดีแซ่บนี่ ถิ้มบึ้มลงโลด เอาเอาไว้นะเอาเอา ลงขี้ตมซะ หลายอยู่พี่น้อง เด็ดเอาผักชีล้อมให้หมูก่อนพี่น้องจักหน่อยก่อนอืม หลายอยู่มันกำลังดอก ใบ ใบมันกำลังอ่อนๆ ขันใหญ่ไปก็นี่ มันขมโพด พอดีไปลอย เก็บเก็บเอาพี่น้อง ใบซ้ำนี่ พี่น้องเบิดกำลัง ปอง กระตงกระต่ายมันก็กินอยู่เด้พี่น้องให้มาห้อยมัน ห้อย กระตงกระต่าย กินคือกันล่ะนี่นำหมู่นี่ อืม สัตว์ก็กินได้คนก็กินได้ เก็บตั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 บเอาโลด กำลังใบอ่อนๆข้อยมักช่วงล่ะพี่น้องจักหน่อยหญ้า หญ้าคลุมอันนี้เบิด เก็บเอาได้หลายล่ะบาดนี้อัน เอาไปลวก ไว้นอกน้ำเย็นแล้วก็ ซีนลมไว้พี่น้องมาแกง อ่อมคือขี้เหล็กนี่แซ่บคือหยังนี่ตั่ว ม่วน <laughs> ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ม่วนข้อยอยู่เดะ เห็นว่ากะ ข้อยมักเข้าป่าเข้าดงไปพี่น้อง มันบรรยากาศมันดีแล้วก็ บ่ไกลจากบงจากบ้านปานใดนั่นนะเรื่องของเรื่อง ให้ปลอดภัย อืมพี่น้อง จักรยานข้อยพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> อืมร่องน้ำพี่น้อง อันนี้กกอัน กกแอปเปิลใบกำลังออก ผู้ใดบ่น่ะเคยเก็บเคยหยังก็ศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปเก็บเห็ด มีพิษมีภัยร่างกายคนบ่คือกันเด้อ กิน ในห้อยอันกระตงกระต่าย มันมากินเด้พี่น้องกินคืออัน เห็นมันมากิน มันเห็นมันกินอยู่กินตับตับตับของมัน บางคนก็ว่าขิวพี่น้องแล้วแต่คนมักดอก อืมแล้วแต่คนมัก กินพอน้อยๆก็พอพอได้ซิมพี่น้องอย่าไปกินหลายผู้บ่เคยกินน่ะ กินหลาย เอาใบเขียวๆอ่อนๆจั่งซี้ ลม อันนี้คือใบมันแก่มันอันนี้แล้วพี่น้อง ไปเก็บเอาแต่อัน เห็นบ่ยอดอันนี่มัน จั่งแซ่บ แช่น้ำไว้ดีดีล้างน้ำสักสองสามน้ำพี่น้อง ป่าอัน แบล็คเบอร์รี่พี่น้อง พู้น จักหน่อยนี่ก็ดำคึกมึกอะ กกบักอัน แอปเปิลพี่น้อง แซ่บแซ่บกกนี่ มันมันพี่น้องเด็ดปอดปอดเอาซ้ำหญ้าบ่น่ะขึ้น เหาโลด ปอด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 ขึ้นโลดเนาะ เก็บง่ายง่าย เสียงคนตัดหญ้า ดีทาง พอดีกินกันก็บ่แก่ปานใดดอก อืม เขียวๆหน่อยๆนี่ได้วางนี่ล่ะเดี๋ยวสิเอาอีกจักหน่อยจั่งสิเมือพี่น้อง เก็บเอายุ่มนี่ก่อนพี่น้องผักชีล้อมผักชีเมือ กระตาเอาตะแบงสิ ซ้ำไปอัน เก็บเอาซ้ำอันอันบ่ทันได้อันเกิด ตำแยพี่น้อง ตำแยหลายตำแยอันฝรั่ง ว้าย เทื่อหนึ่งถูกตำฮ้องบัดตาย นี่ยุ้มหนึ่งแล้วพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเอาแต่ใบสีแบบนี้ คันสีจั่งซี้ข้อยบ่ค่อยเอาปานใดนะนี่นี่ นี่มันอ่อนๆนี่ เอา ห้อยกระต่ายห้อยเห็นบ่อ่อนๆนี่ เด็ดเอาโลดพี่น้องบ่อึดเดี๋ยวมันก็เกิด บ่อึด เด็ดเอานี่เอา เดี๋ยวสิเมือแล้วเด้อพี่น้อง เด็ดเอาซุมา ล้างใส่ถุงสิไปไว้ ให้หมู่ หน้าบ้านเพิ่นมื้ออื่น ไปแต่เช้า เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่น บ่อยู่เรือน อยู่ไกลกันแหน่อยู่จักหน่อยอยู่แต่ว่ามันทางผ่านพี่น้องเขาก็เลย มื้ออื่นก็สิไปวางไว้เรือนหมู่ หรือจั่งใดล่ะหรือ เลิกงานบ่ จั่งสิเอาไปให้เพิ่นก็บ่แน่คือกัน มันอยู่สดมัน บ่เป็นหยังพี่น้องคันใส่ถุงไว้มัดปากดีดี ล้างน้ำบ่เหี่ยว แซ่บ บางคนเพิ่นก็ไปกินกับ อั่น จ้ำแจ่วลวกดีดีพี่น้อง ปีละเทื่อผักอันนี้ หญ้า บ้านเราเขาเอิ้นผักแล้วฝรั่งเขาก็ไถถิ้มเบิดแล้วพี่น้อง อืม ฝรั่งไถถิ้มเบิดแล้วพู้น เป็นป่าอยู่ ป่า เต็มเลย ว่าจักรยานผู้ใดว่าซั้น อั่น อยู่หั้นว่านึกว่าโจรขโมยมาหั้นนะ อืม เออ ฝรั่งเขาเห็นอันนี้บ่ได้จอดอยู่เดี๋ยว นึกว่า อั่น ขโมยมา บ่บ่จักรยานฉันซั้นดอก นึกว่าบ่มีของผู้ใดเพิ่นว่า อือ นึกว่าถูกขโมยมา อืม ว่าฉันเก็บผักอันนี้อยู่ซั่นดอกฉันอยู่พี้เธอบ่เห็นฉันฉันบ่เห็นเธอเนาะ ก็สิแจ้งอัน อันนี้โลดเดะ หน่วยงานอันนี้มาโลดอยู่แถวนี้ ขโมงขโมยเขาก็สิถ่ายว่าจักรยานนี่อยู่นี่คันหลายมื้อเขาจอดอยู่นี่เอ้า เขาแจ้งโลดตั่ว อืมถือขโมยมาก็แล้วแต่บางหน่วยงานพี่น้อง อันนี้เขาลักบ่อึดบ่อยาก ข้อยจักรยานข้อยนั่นเสียไปหลายคันแล้ว กลับมาอั่น จากที่ทำงานจักรยาน หายไป อืม ลักเล็กขโมยน้อยเกิด ขึ้นซุมื้อทางพี้ก็ได้ เอาสิพอแล้วเด้พี่น้องจ๋าบาดนี้ พอแล้ว ได้กะตาหนึ่ง ดี บ่ได้อันนี้ดอกได้เครื่องหนึ่ง ใบอันนี้อย่าไปเอาพี่น้องเนี่ย เอาใบเขียวๆแบบนี้ เขียวๆแบบนี้ พอดีแซ่บ บ่อึดดอก โอเคพี่น้องสุผู้สุคนได้กะตาหนึ่งแล้วนี่ สิเมือแล้วพี่น้องจ้าค่ำมื้ออื่นเฮ็ดงานพี่น้อง มื้ออื่นทำงานพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีจ้าสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนพี่น้องเจอกันใหม่จ้าล้างเรียบร้อยพี่น้องรอให้สะเด็ดน้ำแล้วก็สิ มื้อนี้สิออมอันตับไก่พี่น้อง ตับไก่สับแล้ว ออมใส่ตับไก่แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ สิมัดใส่ถุงอันแพ็คไปให้หมู่แหน่สองอันนี้เพิ่นมักกินพี่น้อง สิไปแกะออม ได้หอมอันปลามาอันจักหน่อย แล้วค่ะพี่น้อง ผักชีล้อมมีหอมปลาพร้อมแล้วก็อันหญ้าฟันสิงโตเดี๋ยวมัดถุงแล้วก็สิเอาใส่เจ้าของอัน สิแกงอ่อมแหน่จักหน่อยน่ะสิไว้ฝากหมู่มื้ออื่น พี่น้อง แบ่งกันเพิ่นก็รู้อยู่ดอกแต่ว่าอั่นก็บ่รู้แน่ชัดเพิ่นกินอยู่ก็เลยว่าเออถ้าบ่รู้เดี๋ยวสิเก็บให้บ่อึดบ่อยากซั้นดอก เคยเก็บไปให้เพิ่น กับส้มผักอยู่หลังบ้านวันอาหัส นี่พี่น้อง ชีล้อมใส่จักหน่อย เอาเลย เอาหลายปานใด ซุ่มหัวหมู่พี่น้อง เอาขึ้นรถได้ข่อยบาดนี้ซ้ำนี่ อืม มั่วอิหยังกะ อืม ข้อยบ่มักอันมันสุกคักนะพี่น้องข้อยปิดไฟบาดนี้ นี่ส่ำนี้ล่ะ นี่แกงอันอ่อมอัน ตับไก่พี่น้องซิมเบิ่ง อืมใส่น้ำมะขามเปียกอยู่จักหน่อยมาบาดนี้ อ๋อส่ำนี้นี่ อืมโอ้โหเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องแฟนข่อยเพิ่นอันเฮ็ดห่อกับข้าวให้ อืมฝรั่ง ดีดีดอกว่าข่อยเพิ่นห่อข้าวให้ ทำงานข่อยก็แกงอ่อมแกงอ่อมตับไก่กินมื้ออื่นมาหลังเลิกงานแล้ววันจันทร์หลังเลิกงานวันอังคารวันพุธจั่งสิหากินแนวใหม่อันนี้แฟนเพิ่นเฮ็ดให้อืม เพิ่นเฮ็ดให้ผัวข่อยเป็นคนง่ายๆพี่น้องข่อยก็ดูแลกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮ็ดงานอยู่บ้านหมายถึงว่าเขาสามารถเฮ็ดงานอยู่บ้านได้พี่น้องอ่าฝ่ายการตลาดเพิ่นมีความมื้อหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดได้บางทีเพิ่นก็ไปออฟฟิศเพิ่นอยู่อันนี้มึงมึงพี่น้องเขาสิสิค่อยเว้าให้ผู้เจ้าฟังนะอืม อันนี้สิสองทุ่มพี่น้องยังมีแดด อันนี้หลังบ้านพี่น้องหลังบ้าน อันนี้เซยเด้อพี่น้องเบิ่ง อีหลี มันอันเขาเอิ้นว่าอิหยังดวงตะวันมันใหญ่พี่น้องทางยุโรปอืมสามทุ่มสี่ทุ่มมันก็ห้องนอนพี่น้องหลังบ้านหลังบ้านบนป่าแฮนข่อย
Oh, look at it.
พี่น้องจ๋า นอนสิบ่
I see it go like
สิบ่นอนหลับพี่น้อง หลับบ่หลับปานใดดอกอืม
Yeah, run, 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 run.
เอ อปู่เอ้ยอันนี้เอ้ย <laughs> อืมเบิ่งแดด
You sure?
อืม แดด